สวัสดีครับ ผมจะลองมาวิ่งในสนามวิ่งที่เขาตีเส้น ในรอบสนามฟุตบอลนี้นะครับ รอบนี้ที่เขาว่า 400 เมตรใช่ไหมครับ มีตัวเลข 1-8 เป็นลู่วิ่ง มาตรฐานของรอบสนาม แต่ผมจะทำการจับในการวิ่งลู่ที่ 1 นะครับ คือว่าอยากรู้ว่าระบบในนาฬิกากับระบบของลู่วิ่งที่ 1 มันจะตรงกันกับนาฬิกาไหม คือผมจะวิ่งลู่ที่ 1 ผมจะเอามาเปรียบเทียบดูว่าผมวิ่งมาถึงเส้นจากเส้นไปถึงเส้น แต่ผมก็จะวิ่งให้เร็วที่สุด แต่ว่าวิ่งลู่ที่ 1 มาดูไม่ได้เน้นดูเวลานะครับ แต่ว่าผมก็จะวิ่งให้เร็วที่สุด แต่ว่ามาเน้นดูเรื่องระยะ ผมจะปล่อยตัวโดยการกดเริ่มต้น สิ้นสุดก็คือเส้นนี้แล้วก็กดปิด แล้วก็มาดูระยะนะครับในลู่ที่ 1 มาดูว่ามันจะ 400 เมตร หรือเปล่า เดี๋ยวผู้ถ่ายให้ช่วย อาจจะซูมก็ได้นะ เวลาวิ่งออกไปก็ซูม เดินไปก็ได้ เดินไปเห็น เดินเห็นปุ๊บเดินเห็นในใกล้ที่สุดนะ โอเคนะครับ เพราะ เหนื่อยแน่เลย <laughs> โอเคนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ 400 เมตร ลู่ที่ 1 กับ 400 เมตร นี้แต่ว่าสิ้นสุดที่เส้นนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบดูว่าในลู่ที่ 1 มันจะ 400 เมตรจริงหรือเปล่าในนาฬิกาการ์มิน ผู้ถือกล้องนับให้หน่อยครับ นับ 1 2 3คำว่าซ้ำผมจะออกเลยนะครับ โอเคนะ ผมจะอยู่ที่เส้นแล้ว
1 2 3
เดี๋ยว มาลุ้นเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ <laughs> ปล่อยตัวออกไป ผม ชิดขอบลู่ในมาก ที่สุดเท่าที่จะชิดได้เลยครับแต่มันจะมีอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งหัวโค้งสุดท้าย ประมาณ100 เมตรสุดท้าย มันเหมือนมันจะมีน้ำขังอยู่ผมก็ตีออกมานิดหน่อย แต่มันก็ยังไม่เลยลู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะมาลุ้นว่ามันจะตรงหรือเปล่า ในระยะทาง ผมมาบอกเรื่องเวลาที่ผมวิ่งกันนะครับ เพจที่ใช้วิ่ง เพจที่ใช้วิ่ง 2.34 เพจนะครับ เพจเฉลี่ยที่ใช้วิ่ง 2.34 ส่วนเวลาที่ได้ 1 นาที 3 วิ กับเศษเสี้ยว 55 เดี๋ยวผมจะมาดูโฟกัสที่นาฬิกาโดยตรงอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนระยะทางที่ผมจับ สรุป ความเป็นไปได้ที่จะ 400 เมตร ถ้วน มีครับ เพราะว่าผมวิ่งได้ 4 ขอไปนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็คือสเลดมากเลย 41 0.41 มันอาจจะ balance กับที่ผม วิ่ง ลู่ขอบใน วิ่งรอบไป100 เมตรสุดท้ายมันมีน้ำขังอยู่ที่หัวโค้งผมก็ตีวกตีออกมาเกือบ เส้นนอกเกือบถึงลู่ที่2นิดหน่อยแล้วก็ตีคืนกลับมาเข้าใน ตกอยู่41 เมตร เดี๋ยวบันทึกแล้วก็มาดูสถิติที่ชัดเจนอีกทีหนึ่ง เพจเฉลี่ย ชิปโชเก้วิ่งมาราธอนอยู่เพจเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
2.20 ต่อ1นาทีต่อ1 กิโลมั้ง
เดี๋ยวผมให้โฟกัสอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับเดี๋ยวโฟกัสที่ ระยะทาง เวลา นี่ครับ โฟกัสอยู่ไหมโฟกัสเจอใช่ไหม41 0.41 ก็คือ ระยะทาง อาจแสดงว่าน่าจะตรงเป๊ะๆถ้าเทียบกับผม หักโค้งมุมโค้ง100 เมตรสุดท้ายนั้นคิดว่าน่าจะตรงระยะทางกับนาฬิกาตรงกันเลย ส่วนเวลา 1.03.55 ในการทำวันนี้ครั้งนี้ เพื่อจะทดสอบระยะเฉยๆแต่ก็ ใส่ไป 100% เหมือนกัน <laughs> เพจ 3.34 เอ้ย 2.34 ครับ มันจะมีอะไรให้เราดูอีก เข้าไปดูดิ อัตราเต้นของหัวใจมันขึ้นไม่ทันแน่ๆเลยผมว่าวิ่งแค่400 เมตร เห็นไหมครับมันขึ้นไม่ทันใส่สูงสุดขนาดนี้มันขึ้นไม่ทันโซน3โซน4แน่ๆอยู่ที่โซน1โซน2เองครับถือว่าโซนหัวใจวัดเทียบระดับอะไรไม่ได้ ครบแล้วครับ เป็น challenge content ที่มาทำเพื่อดูระยะทางว่ามัน ตรงเป๊ะหรือเปล่า สนามนี้เป็นสนามซ้อมประจำของผม พื้นเป็นพื้น อะไรอะ ลาดยาง มะตอยธรรมดาไม่ใช่ลาดยางสังเคราะห์เหมือนรองเท้าตะปูที่ใส่ซ้อมวิ่งพวก100 เมตร200 เมตรได้นะครับ คือมันเป็น ยางมะตอยที่ว่าเขาเอาสีมาทาเฉยครับ เป็นยางเหมือนยางถนน ไม่ได้เป็นมาตรฐาน เรื่องของ พื้น แต่ความ balance ของถนนก็คือเรียบ แล้วก็ การันตีเรื่องระยะทาง เป๊ะมากครับ 4 กดออก ถึงกดจบ มีตีโค้งนิดหน่อย มันเลยอาจจะเลยมามั่นใจมากว่าระยะทางเป๊ะมากครับ1 รอบ 400 เมตรสำหรับ สถานที่แห่งนี้คือ สถานที่ของ สองไปทางนึงครับ อบต.อ่าวนาง เห็นไหมครับ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง แต่ชื่อสนาม ชื่อสวนต่างๆรอบไปนู่นครับ รอบไปนู่น คือ ชื่อสวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติ ร10สวนสาธารณะอ่าวนาง อยู่ใกล้กับอบต.อ่าวนาง ทาง ที่จะใกล้ถึงหาดนพรัตน์ธาราอีกไม่ถึง 2 โลก็จะถึงหาดนพรัตน์ธารา แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับคนนอกไม่ค่อยรู้จักเป็นเพราะ ถนนเส้นที่เข้ามานี่มันเป็นถนนเส้นในครับ มันมีถนนอีกเส้นหนึ่ง ที่เป็นสนามวิ่งเหมือนกัน แต่มันเป็นสนามฟุตบอลของ ที่จะทำการเปิด เป็นทีมเหย้าของกระบี่ FC อยู่ที่อ่าวนางถนนหลักเส้นหลัก อันนั้นสนามฟุตบอลเขา อย่างดีมาตรฐาน แต่ลู่วิ่งยังเป็นเหมือนอย่างนี้ครับ คือลู่วิ่งฝั่งนู้นอาจจะ 400 เหมือนกันเลยทำเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ทาสี ยังไม่ได้ทาสีพื้นเป็นสีส้ม แล้วก็พื้นเป็นยางที่ใช้กับ ถนนเหมือนกัน คือยางมะตอยใช้กับถนนเหมือนกัน ไม่ใช่ยางสังเคราะห์ที่ว่ายางสังเคราะห์ที่เอามาใช้กับซ้อมวิ่งระยะสั้น คล้ายๆกันถนน ฝั่งนู้นฝั่งนี้ คืออ่าวนางคือโชคดีมากครับสำหรับการออกกำลังกายต้องพูดตรงๆเลยก็ต้องขอขอบคุณ ทางฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าวนางที่ทำออกมา ให้คนได้ มีการรักสุขภาพมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ challenge นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เหนื่อยกับเวลาที่ทำ1 นาที 3 วิ เกือบ1 นาที 4 วิ กะว่าจะวิ่งสัก1 นาที 10 วิ แต่ไหนๆก็ได้วิ่งแล้วก็ใส่เต็มสักหน่อย โอเคนะครับ สวัสดีครับ